หุย
โอ้โหแม่ตายสองคุณวีโคตรโหดเลย
สอง สอง
ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยว่ะ
อุ้ยทำไมมันแรงยังอะ
เอ้าทำไมไม่บอกเวลาเลย
ไอ้คุณฮากุเข้าไปคุย
เฮ้ยเดี๋ยวผมปาเบิร์ไปอย่าเพิ่งเข้านะทุกคน
อีกตัวหนึ่งมาอยู่ที่บ้านบนมาอยู่ชั้นสอง
อยู่ในบ้านเนี่ย โอ้กอแตก
เดียวได้ป่ะคุณเดียวได้ป่ะ
ด็อกไปตัวเดียวเอง
มันอยู่ไหนคนเดียวมันอยู่ไหน
มันมีแต่แบบนี้ครับแต่ระยะรัศมีมันแรง
อยู่ชั้นสองในบ้านครับ
อ๋อกอแตก
อ้าวระเบิดสักทีดิ
ได้ได้ได้
อุ้ย
โอ้ย
ได้ได้
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
สอง
โหแม่ตายสองคุณวีโคตรโหดเลย
สอง
ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยว่ะ
อุ้ยทำไมมันแรงยังอะ
รัศมีมันแรงครับ
เอ้ยโอ้ซีโฟ
คุณมีปาซีโฟไปเหรอ
ซีโฟไม่น่าเล่นว่ะ
ผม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 เองผมเอง
ซีโฟซีโฟ
อุ้ยแรงจังอะอุ้ยผมไม่เคยใช้เลยนะเว้ย
สุดๆว่ะโอ้โห
เอามาอยู่ไหนอ่ะ
โคตรแรง
เออ
ตบอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
มันน็อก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 
นี่นี่นี่อยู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 ่นี่
โอ้ยฆ่ามันคุณวิน
ถามมันเพื่อนมึงอยู่ไหนเพื่อนมึงอยู่ไหน เพื่อนมึงอยู่ไหน
ขอยานะเอา
เพื่อนมึงอยู่ไหนเพื่อน เพื่อนมึงอ่ะ
ผมว่าต้องมาครับ
มันต้องมีเพื่อนมึงอีกดิ
เมื่อกี้มันมีเสียงปืนอยู่เมื่อกี้
อย่าฆ่ามัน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 